ครับผม Speedboat นะครับหลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับวันนี้ จะพาไปดูคอนเสิร์ตนะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมนะครับและเป็นคอนเสิร์ตวงแรกนะครับที่ผมซื้อบัตรไปดูนะครับเป็นวง K-pop นะครับจากเกาหลีนะครับส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับเป็นวงอะไรนั้นยังไม่บอกนะครับคุณต้อง ติดตามต่อไปนะครับ อ๋อและที่สำคัญคือเป็นการไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกคนเดียวนะครับของผมนะครับเหตุที่ไปคนเดียวนั้นคือ ผมโดนเทครับ คนที่เทผมนั้นก็คืออักษรย่อแล้วกันนะครับ คุณกาฟิลครับ ผมถ้าคุณดูอยู่นะครับ ผมฝากไปถึงคุณกาฟิลนะครับถ้าคุณดูอยู่คุณเทผมนะครับให้ผมไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวนะครับ ผมไม่ได้โกรธเลยนะครับแต่ผมจะจำไว้ ว่าครั้งหนึ่งนั้นคุณเคยเทผมให้ผมไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล เอาละครับเฉลยก็ได้ครับวงที่จะไปดูนั้นก็คือ enhypen ครับตบมือครับ ไว้พบกันที่คอนนะครับ ENGENE ทุกคน ไปชมบรรยากาศคอนเสิร์ตครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่หน้างานแล้วนะครับอ๋อแล้วก่อนจะมานั้นมีปัญหานิดหน่อยครับก็คือบัตรหายบัตรคอนเสิร์ตหายคือซื้อมา3ใบนั่นแหละแต่มันหาย2ใบ ก็คือเอาเป็นว่ามันหาย คือก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่บัตรหาย เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับใครนะครับหนึ่งเลยคือคุณต้องไปแจ้งความก่อนว่าที่นั่งเท่าไหร่โซนอะไร หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกใบแจ้งความให้ แล้วเราก็เอาใบแจ้งความนั้นน่ะไปยื่นกับสตาฟหรือที่เขาออกบัตรให้ แล้วก็บัตรประชาชนใบหนึ่งต้องเป็นคนที่มีชื่อตรงกับตอนที่กดบัตรนะครับครับแล้วเขาก็จะให้บัตรใหม่มาแค่นี้ครับไม่ต้องตกใจครับ ครับและตอนนี้ก็จะเข้าไปภายในงานแล้วนะครับ คือจุดที่1ก็เป็นการตรวจสัมภาระกระเป๋านะครับว่าเราได้พกอาวุธอะไรมาหรือเปล่าหรือได้พกสิ่ง ต้องห้ามมาไหมนะครับ ครับหลังจากที่จุดที่1ตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็มาถึง จุดที่2ครับเป็นการรับบัตรแข็งนะครับ รับบัตรแข็งเอาบัตรอ่อนมาแลกบัตรแข็งนี่ครับเป็นบัตรแข็ง รูปศิลปิน ENHYPEN นะครับ ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการรับของที่ระลึกนะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็จะเข้าไปในงานจริงๆแล้วนะครับครับ ENGENE เยอะมากครับวันนี้ครับ
2ให้ใช้ประตูกราว1ทางด้านขวามือสุดค่ะ
E2P อยู่ตรงไหนครับ
มันเลยตรงที่มันบอกให้เราเลี้ยวมาแล้ว
E6
A2
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็ไปถามพี่สตาฟนะครับว่าที่นั่งเนี่ยอยู่ตรงไหน พี่เขาก็แนะนำดีมากนะครับ หรือเราก็เพิ่งมาใหม่นะครับ ก็ยังไม่รู้สันทัดเส้นทางสักเท่าไหร่นัก ครั้งหน้าก็น่าจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าเราได้ที่นั่งอยู่ชั้น 2 เองนะครับ
2
应援棒和应援手环的颜色会自动改变。
อ่ะ
请长按左侧按钮2秒钟，开启电源，做好准备。现在要开始
ไอ้ตรงนี้ตรงไหนครับ
V P อ๋อ ด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดนี้ แล้วก็มองตัว P ที่เป็นตัว PV ไว้ค่ะ
再来一次。
แล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้นะคะ
2、1，说明您已完成所有的演出准备。
ครับและตอนนี้ก็มาถึงที่นั่งแล้วนะครับ ชั้น 2 นะครับ คือเราได้ที่นั่ง E2P นะครับ วิวดีมากครับตรงนี้ครับ แนะนำเลยครับโซน E2P แล้วตรงนี้ก็ดมยานะครับไปปืดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดินขึ้นมาก็สูงอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าเสียงหายใจก็อาจจะแรงหน่อยเพราะว่าเหนื่อย
ไม่ไหวอ่ะ จะตาย
เร็วเจอกันใหม่นะ
ไม่ตอนแรกมากันพร้อมกันเลยตรงนั้นนะตรงนี้พอตอนกลับอะก็กลับไปนู่นเลย แม่ก็อยู่รถคันเดียวกันค่ะ
อ่ะยังไม่จบนะครับ ไปดูเบื้องหลังก่อนที่เราจะกดบัตรได้ครับ ไปครับ
ไอ้เหี้ยคนเขาหลายเลยเนี่ย กูก็บ่รู้จักว่ามีชู
ใจเย็นใจเย็น
จริงเหรอมันต้องถ่ายเหรอ
ใจเย็นเออ มันคนเขาโดน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคนมาบ่ใจเย็นละ
เชี่ยมันคือกอบพ่อกูแท้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นป่ะใจเย็นใจ
มาทีแม่งเลย
พวกความใจเย็นนี่คือเจ้าของมือสั่นแล้วอ่ะ
เอ้า แล้วแม่งเวลามันเกิด6:30ไง
ใจเย็นใจเย็น
เอ้าทำไมมันซ่าจังอะหรือมันตรงนี้อยู่วะถ้ารีอีกข้างเลยได้น่ะ
บ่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 มันข้างข้างนี่นี่ตรงนี้
เฮ้ยมา
เชี่ยบายแล้ว
ใจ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 
รหัสแบบออกแบบจึ๊กปึ๊กวาง
ใจ ใจเย็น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 ปัง ใจเย็นปังปัง
มึง กดที่นั่นตรงไหน เอาเข้ามามี
อันนี้คืออย่างนี่คืออย่างอีกโอ้ย
6:30อะไรอะโชว์เดทโชว์วันที่6:30เหรอ วันที่อยู่ไหน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ E E สอง
ศูนย์ศูนย์อีสองอีสองอีสองพี
E หนึ่งสองบ่มี
อีสองพี
E สอง
อีนี่อีสองพีอีสองพี
E สอง E สอง F E สอง F
อีสองพี
E สอง P
อีเออ
มาแล้ว
สเตทไอ้เหี้ยเต็มกันหมดแล้วเร็วๆเอาไหนนึก
เอามองไหนนะ
สามที่บด
อีสองเอามองไหนวะ มองไหนนะ
โซนกลาง
นี่มันอยู่ตรงกลางด้วยเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่นี่
เอาต้องกดตรงไหนนะ
กดน้ำมันนี่
กดเลยสิเอาตรงไหนอ่ะ
สามที่กดได้ปะ
เอาขึ้นมาอีกด้วย
เอามึงไปอยู่ไกลเวทีด้วยเวทีพี่
ไปที่นี่เถอะ
เออ
เออ
เอามึงกดได้สามที่อีหลีแล้วน่ะ
ลองไปดู ลองกดดูลองกดดู
แต่ว่ามันก็ลุ่นบ่เป็นหยังดอกมันซูมได้กล้องมันซูมได้ เฮ้ยอย่าบอกว่าได้อีเหี้ย อะไรอ่ะ
เอาไหม
เชี่ยไม่ต้องเข้าไปเหรอ
เขาเลือกแล้วอันนี้คืออย่างไงอันนี้คืออย่างอีกนะอีเหี้ย กลับไปด้วยกลับไปด้วย อันนี้คืออย่าง แม่งเอ้ยเอาไหม
ไอ้เชี่ยมีคนเอา อยู่ไหนตัว
ใส่ใส่ใส่ว่าก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปามใจเย็น
เฮ้ยรีบรีบรีบ ไอ้เหี้ยมันไม่ขึ้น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 ไอ้เหี้ย3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วทำอะไรได้
เขาว่าบ่เป็นอย่างหรอก
อยู่ไหน
แสดงว่าเขากดก่อนกดเขาด้วยนะเขาเสือซ่า
เออได้ด้วย
ได้หมดเลยเขากดเลยมาเนี่ย โอ้ยเขาสว่าเอาเหรอเลย
จังหวะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่กดพี่
อี
อีสอง
เดี๋ยวทำไมเนี่ย
อีสองพี่ อีสองพี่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  อีสองพี่อีสองพี่
E สอง G E สอง P 61เหี้ยอย่างเนี้ย
เอากดเลย
ครบเลยครบเลยครบเลย เหี้ยเต็มหมดแล้วเอาไกลๆก็ได้1
เชี่ย
2 3ไปเลย เนี่ย10เออนั่นแหละเออเออ
เอาเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
แต่มันเร็วแต่มันเร็วมาก
สังฆังสรณังคัจฉา
เสื้อบอลซุ่มจีนกดแข่งกับเขาเฮ้ยเอาไหนเซเว่นเซเว่นเซเว่น
เออมันได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อน
อันนี้คือ fanboy นะคะ fanboy อะไรนะ
ถ่ายรูป
NG
ถ่ายรูปให้
กูเมื่อย
ถ่ายรูป
มึง
ถ่ายรูปให้ผู้เฒ่าซุมนี้กัน
เมนใครก่อน เมนใครก่อน
เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะกูว่าเอาเถอะ
เซเว่นเดินไปเซเว่นเลย12,000
อีกกี่นาทีอ่ะเวลาเดี๋ยวจะไปจ่ายเงิน
อีกกี่นาทีอยู่เบิ้งเมืองไหนบ้าง
กูเมื่อยเด้
ก็บ่เกินทุ่มนึงเขากดได้ตอน3 นาที
เออกดได้เอาปะโอนเงินมาเลย
บุ้ยกดได้ตอน3 นาทีก็สิเก่งอีกแล้วเว้ย
จะบาท
ให้เราไปจ่ายก็ได้
เออ
อะไรโอนเงินอะไรเดี๋ยวไปจ่ายให้
เออถ่ายรูปแคปไปดูแคปแล้วส่งมาดิ
เอ้ยตรงกลาง พูดภาษาไทยแล้ว
เขาบอกให้พูดภาษา
ครับและนี่ก็เป็น คนที่กดบัตรให้ผมนะครับ ก็คือคุณปามี่แล้วก็คุณพาวนะครับ มือใหม่กดบัตรนะครับ ครั้งแรกกดได้เลยครับ เก่งมากครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ชมที่ดูมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ